422 สกาวาทีถามว่า อนาคตบางอย่างมีอยู่ บางอย่างไม่มีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่าอะไรมีอยู่ อะไรไม่มีอยู่ ปรวาทีตอบว่า อุปาทิธรรมเป็นอนาคตมีอยู่ อนุปาทิธรรมที่เป็นอนาคตไม่มีอยู่ สกาวาทีถามว่า อุปาทิธรรมเป็นอนาคตมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า อนุปาทิธรรมที่เป็นอนาคตมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้นละถึง สกาวาทีถามว่า อนุปาทิธรรมที่เป็นอนาคตไม่มีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า อุปาทิธรรมที่เป็นอนาคตไม่มีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้นละถึง สกาวาทีถามว่า อุปาทิธรรมที่เป็นอนาคตมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า อุปาทิธรรมที่เป็นอนาคตยังไม่เกิดมิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่า หากว่าอุปาทิธรรมที่เป็นอนาคตยังไม่เกิด ก็ต้องไม่กล่าวว่า อุปาทิธรรมที่เป็นอนาคตมีอยู่ 423 สกาวาทีถามว่า อุปาทิธรรมที่เป็นอนาคตยังไม่เกิด ธรรมเหล่านั้นมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า อนุปาทิธรรมที่เป็นอนาคตยังไม่เกิด ธรรมเหล่านั้นมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า อนุปาทิธรรมที่เป็นอนาคตยังไม่เกิด ธรรมเหล่านั้นไม่มีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า อุปาทิธรรมที่เป็นอนาคตยังไม่เกิด ธรรมเหล่านั้นไม่มีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 424 ปรวาทีถามว่า ไม่พึงกล่าวว่า อุปาทิธรรมที่เป็นอนาคตมีอยู่หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า อุปาทิธรรมที่เป็นอนาคตจักบังเกิดขึ้นมิใช่หรือ สกวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีกล่าวว่า หากว่าอุปาทิธรรมที่เป็นอนาคตจักบังเกิดขึ้น ด้วยเหตุนั้นนะท่านจึงต้องกล่าวว่า อุปาทิธรรมที่เป็นอนาคตมีอยู่ 425 สกวาทีถามว่า อุปาทิธรรมที่เป็นอนาคตชื่อว่ามีอยู่ เพราะธรรมอธิบายว่าจักบังเกิดขึ้นหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่าชื่อว่าปัจจุบัน เพราะธรรมอธิบายว่าจักบังเกิดขึ้นหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกวาทีถามว่า ชื่อว่าปัจจุบัน เพราะธรรมอธิบายว่าจักบังเกิดขึ้นหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่าธรรมที่เป็นปัจจุบัน ชื่อว่าไม่มีอยู่ เพราะธรรมอธิบายว่าจักดับไปหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง เอกัจจมัตถีติกถาจบ